ชำแหละ 4 บริษัท อาณาจักรตระกูลชิดชอบ สวมสิทธิ์ที่ดินเขากระโดง สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัย และทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub ประเด็นร้อนแรงไม่แพ้ข่าวปะทะไทยกัมพูชาที่เราจะนำมาตีแผ่ คือกรณีที่ดินเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทย ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินจำนวน 12 แปลง เนื้อที่รวม 288 ไร่ ที่อยู่ในความครอบครองของตระกูลชิดชอบและเครือข่าย ความเคลื่อนไหวล่าสุดในเรื่องนี้มาจากการที่รักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัย พร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกันแถลงผลการสอบสวนที่ดินเขากระโดง โดยยืนยันอย่างชัดเจนว่าที่ดินดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของรัฐ และได้มีคำสั่งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมด ที่ดินเขากระโดงนั้น ถือเป็นฐานธุรกิจที่สำคัญของตระกูลชิดชอบมาอย่างยาวนาน มีการตรวจสอบพบว่าที่ดินอย่างน้อย 12 แปลง จากทั้งหมดกว่า 5,000 ไร่ ที่อยู่ในความครอบครองของตระกูลชิดชอบและเครือข่ายนั้น มีเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยการถือครองดังกล่าวนั้น มีทั้งในชื่อของบุคคลในตระกูล และนิติบุคคล รวมทั้งการให้เช่ากับนิติบุคคลต่างๆ จากข้อมูลที่เราได้มามีรายละเอียดพบว่ามี 4 บริษัทที่เข้ามาถือครองกรรมสิทธิ์หรือเช่าที่ดินในบริเวณนี้ ได้แก่ 1. บริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์191 จำกัด ถือครอง 5 แปลง ในจำนวนนี้มี 1 แปลง เป็นที่ตั้งของบ้านพักอาศัย ศักดิ์ศรียามชิดชอบ น้องชายเนวินชิดชอบ ทั้งนี้บริษัทดังกล่าวทำธุรกิจโรงโม่หิน ถือเป็นธุรกิจหลักของคนตระกูลชิดชอบ ดำเนินการมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคชัยชิดชอบ อดีตนักการเมืองใหญ่เมืองบุรีรัมย์ อดีตประธานรัฐสภา อดีตสสหลายสมัย ผู้เป็นบิดา อย่างไรก็ดี ปัจจุบันไม่มีชื่อคนตระกูลชิดชอบเข้าไปถือหุ้นแล้ว มีแค่เอกราชชิดชอบ เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทเท่านั้น 2. บริษัท K Motor Sports จำกัด ถือครอง2แปลง ทำธุรกิจสนามสำหรับเล่นกีฬา จำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันกีฬา มีกรรมการ2คน นายเนวินชิดชอบ นางสาวชิดชนกชิดชอบ บุตรสาวนายเนวิน 3. บริษัท K2009 Lease จำกัด เช่ามา 4 แปลง เป็นที่ตั้งสนามฟุตบอลช้างอาเรนาทางเข้าสนามแข่งรถ และที่ตั้งตลาด มีนางสาวชิดชนกชิดชอบ บุตรสาวนายเนวิน เป็นกรรมการคนเดียว 4. บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตโฮเทลจำกัด เช่าช่วงต่อจากบริษัท K2009 List จำกัด 1 แปลง เป็นที่ตั้งโรงแรม มีกรรมการ 2 คน นางสาวชิดชนกชิดชอบ นายประมูลชัยนพสุวรรณวงศ์ การเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของรัฐ แต่ยังเป็นการชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนในการถือครองที่ดินผ่านเครือข่ายธุรกิจหลายบริษัท ซึ่งประเด็นนี้กำลังถูกสังคมจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า หลังจากนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป และจะสามารถเรียกคืนที่ดินของรัฐให้กลับมาเป็นของส่วนรวมได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรายงานให้ทุกท่านต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสองสาวผู้ประกาศข่าวคนใหม่ ที่จะมาร่วมสร้างสีสันและเติมความสดใสให้กับรายการของเรา คนแรกน้องแพรวนหัตไทย จากนี้ไปเธอจะมาสลับกับผม เพื่อรายงานข่าวสั้นทันกระแส ที่จะทำให้ทุกท่านไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่น่าสนใจ รับรองว่าชวนติดตามมากขึ้นอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งสาวคนเก่ง น้องซาชาพิมพิชา พิธีกรสาวสวยด้านเทคโนโลยี เธอจะพาเราไปอัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีสุดล้ำ ที่จะช่วยให้ทุกท่านทันสมัย และไม่ตกเทรนด์ในโลกดิจิตอล ขอฝากทั้งสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แพรวนหาไทย ผู้ประกาศข่าวหญิงคนใหม่ของช่อง Sunai TV และ Sunai Fanclub แพรวรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวข่าว เป็นตัวแทนในการเติมเต็มข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป เพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์รอบด้าน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วพบกันหน้าจอเร็วๆนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซาชาพิมพิชชา ผู้ประกาศข่าวด้านเทคโนโลยีคนใหม่ ของช่อง Sunai TV และ Sunai Fanclub ซาชาดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวข่าวที่อบอุ่น และพร้อมอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนตามทันโลกแห่งเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วพบกันหน้าจอเร็วๆนี้ค่ะ
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ